สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ ไม่กู <laughs> ยังจะหล่นอีก <laughs> อ้าวยังครับไม่เป็นไร เดี๋ยว ทำไมเบ็ดมั่งชาร์จไม่ชาร์จแบตไม่เต็มวะ <laughs> ก็เราจะมาเล่นแบบกากไปเปลี่ยนคุยไปด้วย ไหนก็ไป <laughs> เปลี่ยนมาแล้วมามาใต้ตรงนี้นะครับ ก็สมัครเป็น Original Author นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเป็นของผมนะ กดอะไรเดี๋ยวยินดีต้อนรับ แมปนูโกดกดห้ามโกงตามสิ ตามเสกปุ่ม ทำตามกฎ ไอ้ยะ คนสร้างอ่ะเริ่มได้เลือกเริ่มที่นี่ <laughs> โอเคอ่ะเริ่มที่นี่ อืมนุก นอนก่อน เริ่มหายกาก อ่ะ เอามาแค่นี้พอ โอเคครับ อ่าผมจะ ไม่ โปนะผมจะอย่างนี้ครับ เรียบร้อยหนึ่งครับ เอ้า <laughs> โอเคคนเล่น ไม่ปกติ อ่า อืมใช้ได้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเคมา จัดไป อ่าคนเล่นไม่ปกติ <laughs> ก็อ่า แบบ มันปกติแน่ละ
เราแค่รับออเดอร์ให้เขาเฉย
อ่า คนเล่นปกติก็ เบื่อฮังเกอร์ครับ แซลมอน เออทำไมแกยิ้มด้วย <laughs> งงครับ คนเล่นมืออาชีพ อ่าอ๋อให้เลี้ยงวัวครับให้เลี้ยงวัว โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำดีกับวัว ก็เขามีฟางมาให้ แปะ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  มันไม่ค่อยมืออาชีพครับ เขาบอกให้เลี้ยงวัวด้วย อ่า เออ วัวด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอเค อ่ะปึ๊บ อืมผมเลี้ยงแล้วครับ เลี้ยง เลี้ยงเสร็จทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเค เลี้ยงวัวด้วยนะครับ เลี้ยงแล้วครับ
ช่างเสริมสวยเขามีลูกสาวลูกชายแต่งงานกันหมดแล้วว่า
คนเล่นแสน กาก
ลูกเรายังเรียนไม่จบเลย
คนเล่นแสนกากครับ คนเล่นแสนกาก โอ้ ใช้ได้ครับ เอาก่อนเลยครับ อืม อ๋อเดี๋ยวเขาต้องให้เลี้ยงวัว เตรียมไว้ก่อน What the fuck ตืดตืดตืด เลี้ยงวัวด้วย สายโหดต้องใจถึง โอ้โห แดกก่อนเลย ฮึบ jumping jack ไอ้นี่ก็ โอ้โหซาจัง เลี้ยงวัวด้วยเลยลูก อ่า อืม โอเค น่าจะได้ครับ เหรอ ยืนดื้อให้กูตีก็เสร็จสิครับ อ่า ก็แปะ อ่ะ นัก เลี้ยงวัวด้วย นักเล่นเทพเจ้า
ไม่ได้ออกกำลังกายไงช่วงนี้นั่งแต่เย็บตุ๊กตาเฉยๆเนาะ
โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย อู้อู้อู้
ตกบันไดเหมือนกันแหละ
ไม่เหลือครับ ไม่เหลือ
เคย
ของกากไป
ฮะ
ไป เอาไป
ผู้ไปช่างตอนไปโน่นไงเมื่อก่อนห้าสิบสี่ห้าสิบห้า อ้วนสุดก็ห้าสิบหกกิโล ตกไปมา
โอ้ยังเร็วอะโหดอะ
ต้องลดแล้ว แค่
กระจอกเอานี่อย่างเดียวพอ
แต่ไม่ยอมหยุดนี่ไง
ฮอช
วัน
เลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงอะไร โอ้โห just like each animal animal like animal เออ
ไม่กินเป็นด้วย
sharpness หนึ่งไม่เป็นไรอันนี้ก็ sharpness เนี่ย ก็ just like each animal animal and animal อ่า อ่าทิ้งบาสไปเอาโปรเจกต์ ออกไปให้หมด เพื่อ
น้อยนะ
ไม่มีลาพิษ อ่า แล้วกูเก็บทำไม
ถามน้องข้างบ้านดูสิ
ไม่ใช่ตรงนี้ อ่า นี่
จริงอะสามีนั่ง เดียวกันแต่สั่งคนละขวดนะ
อืมลืม
ของเขาขวดนึงเราขวดนึงต่างคนต่างจ่าย
แต่หนูไม่กินก็แฟนนะถ้าแบบถ้าไม่มีเพื่อนกินอะไรเงี้ย
Fuck just like is animal
ให้หนูนั่งกินกับแฟนหนูหนูไม่กินยังไงไม่รู้ว่าแต่ถ้าถ้ากินมีเพื่อนอะ
animal like animal win
ยังกินด้วยกันไม่ไม่คุยกันนะ
ใครปาใส่กู
ต่างคนก็ต่างจ่ายของใครของมันู
ใครปาใส่ก โอ้ยเหี้ย
แล้วอะไรน่ะ
ไม่มีเกมเกม
สายปลากลัว
จ่ายของใครของมัน
ไม่ร่วงมาเลยค่ะ
ตอนหลังมานี่แหละพี่ไม่ค่อยมีตังค์พี่ก็เลยควักของเขาจ่าย
ไม่ไหวอะ แปะเอ กูไม่รู้เออวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินที่ไหนที่ร้านที่บ้าน
กินกินที่บ้านกินกิน
ตามเกมครับตามเกมอ่าผมกระโดดถึงนี่ครับ
แล้วแต่อารมณ์
เมื่อไหร่พอยพอยจะหมด
นี่ไงเนี่ยกินกันทุกวันนะที่ร้านหนูอะ เนี่ย
เออ เป็นด้วยพี่คิดว่าไม่เป็นนะเนี่ยมาตอนหลังมา
นั่นแหละ ชุบ อืมอะไรเนี่ย
ดวลพี่สักตั้ง
ธนู
นี่ถ่ายลงอย่างนี้ด้วย
เออ
เพื่อนแซวว่า
อย่างว่า
ลูกค้าจะกล้าแล้วเนี่ยจะกล้าเข้าร้านโอ้โหแต่ลูกค้าที่เนี่ยสุดยอดอ่ะเขาไม่กลัวหนูไง
อ๋อยิงปุ่มเหรอ
ไม่มีใคร
เขาไม่กลัว
แปะ
ก็กลัวหรอกแหม
หนูทำท่าไม่ได้อ่ะบางคนเขาเห็น
โอ้โหแม่งท้าเซียนว่ะ
แต่หนูนั่งกินยังไงเขาก็มากันนะ
หาย
นี่เลย
<laughs> เลี้ยงวัวด้วยนะครับ
งานก็ทำใช่ไหม
อะไร
ใช่งานก็ทำ
อะไรคือเลี้ยงวัว
เอ๊ะวันแรกแต่งตัวกันเนี่ย
เลี้ยงวัว
โอ้โหเล่นสงกรานต์ตรงเนี้ยเหรอ
สงกรานต์ที่บ้านเนี่ย
เนี่ยที่ร้านเนี่ย
ที่ร้านเนี่ย
เอามันมีคนไม่สาดอยู่หรือ
ไม่มีไม่มีไม่มีมั่ง แต่ต้องการก็เล่น
อ่าได้ละ
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหมดูภาษาก็แต่งตัวกัน
โอ้โหตายแล้วถ้าพี่อยู่พี่จะไปด้วยเลยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แปะ
สาธุ
แปะ แปะ
พี่อ้อย
ถ้าพี่อยู่พี่ไปด้วยเลยเนี่ย
พี่อ้อยก็ซื้อมาให้ขวดพี่อ้อยเอามาให้ขวดหนึ่งพี่เจรวมใจอ่ะ แล้วก็ร้านวรพัฒน์
เอาเอา เหรอ
ก็ให้มาขวดนึงแล้วก็
โอ๊ยดึงด้วย
แฟนเขาให้มาอีก
ยิงปุ่มให้ถูกต้อง
กินกันทุกวันเลย
ปุ่มนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวปีหน้าพี่อยู่ด้วยสงกรานต์ถ้าไม่ได้ไปไหน
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเห็นไหมนะตั้งถ่ายไปแล้วนี่เลย
ผมผมไปเอา
กับ
ไอ้นั้นเข้ามาจริงๆครับแต่
แล้วใครเป็นคนทำข้าว
เพื่อนหนู
ไม่
อ๋อ
ผมไม่ได้จำตำแหน่งปุ่ม
เพื่อนก็ทำเก่ง มันจะมีคนนึงทำกับข้าว
เลี้ยงวัวด้วย
เรามานั่งกินดวลกันสักตั้งหาเทศกาลอะไรดี
วัว เลี้ยงวัวด้วย วัวไหนครับเลี้ยงเลี้ยงตรงไหนครับ
รอวันเกิดอยากให้กินก่อนดีไหม
เนี่ยเล่นกันหน้าร้านเนี่ยเนี่ย
คุณจะสื่อถึงอะไรครับ
น้ำเชื่อมไปเนี่ย
มันจะมีคนมาให้สาดอีกเหรอ
อะไรอ่ะ
เขาก็เลิกให้เล่นพี่ก็ไม่เล่นเลย
เขาไม่กินนะก็เล่นกันอย่างนี้แหละ
อ๋อ เอ้า แฮกเกอร์มาไงเนี่ย
นั่งโน่นนั่งนี่เลยขี้เกียจจะออกเลย
อะไรมึง
อยู่บ้านก็นั่งเช็คไลน์เช็คเฟซอย่างเดียว
จบ
ไม่ออกอยู่บ้านยายพี่ก็ไม่ออกพี่ก็อยู่แต่บ้านทำงานบ้านไปกี่วันนะสามสี่วันทำงานบ้านตัวดำ
แฮกเกอร์ อะไรแฮกเกอร์แฮกเกอร์ แฮกเกอร์เลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงวัวอีกเหรอ
เนี่ยก่อนไปบ้านแวะไปเนี่ย เขานั่งกินกัน
แฮกเกอร์อะไรอ่ะ
เพื่อนหนูมาตะวันแล้วคนนึงมากินเก่ง
อุ้ยเฮีย
แล้วเด็กอีกสองคนก็ไปล้างผ้าม่านหกโมง
นี่มันแฮกเกอร์ เสียวตกว่ะ
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอที่อยู่บ้านเออ
ที่อยู่บางผ้าม่าน แต่ไอ้คนนี้มันอยู่บ้านมันมาตั้งแต่
Bedroom Hacker
เที่ยงแล้วนะ
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินด้วย
ไปเอาหน้ากากฟักเกอร์
งานกัน เดี๋ยวเราถืออะไรไปหงทองไหมเขากินอะไรกัน
เออเขากินไอ้นี่ที่มันมีเบียร์ในตู้เย็น
เกาะกูยังไม่หาย
อ๋อกินเบียร์ถ้าเบียร์ก็ต้องเบียร์เนาะถ้าเบียร์ไปเหล้าเดี๋ยวมันตีกันตาย
อ่ะไปเอาหน้ากากฟักเกอร์แล้วไงต่อ ลงไป
เออคืนนั้นก็มาหกโมงยังไม่กินนะให้เขานั่งกินคนเดียวนะ
เบ๊ะ ที เอ็น เต็มสิบ
เบียร์อะไรหรอกพี่
แบบสวยสวยงามมาก
ไม่มีใครกินพี่กันรถพี่คนเดียว
เฮ้ยผมชอบนะ เออ จริงๆเลย ใจจริงครับ
พี่กินเหล้าไม่ต้องเผื่อเพื่อนนะ
มันสะใจดีครับ
ไม่มีเพื่อนพี่ก็กินได้
เออ โอเคครับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ของเขาด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ทำ map โคตรจะดีอย่างนี้มาให้เล่นนะครับ ก็ผมชอบมากเลยนะครับ บอกตามตรงนะครับ โอเค ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมืด part นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ